โอ้โห ทุกคน สุดยอดนี่ทุกคนนี่ F สิบหก โอ้โห โอ้โห มาแล้วมาแล้วทุกคน F สิบหก มาแล้วครับนี่ ผู้คนแห่มารอดู F สิบหก ครับขวัญใจของคนไทยทั้งชาติครับ โอ้โห ต่อไปก็จะเป็นการโชว์ F สิบหก ให้โลกตะลึงนะครับ นี่ทุกคนคนแห่ออกมาครับนี่ครับ เห็นแวบๆก็มีความสุขเนาะ F สิบหก มาแล้วมาแล้ว
โดยสำหรับเครื่องบิน
โอ้โห ผู้คนวันนี้มาแบบมืดฟ้ามัวดินนะครับ
จังหวัดนครราชสีมา
เดี๋ยว เราหาที่ถ่ายคลิปก่อน นี่ทุกคนนี่ครับ
นับได้ว่าเป็นกองบินที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานโอ้โหนะครับและเครื่องบิน
นี่ครับ
F สิบหกของเราเนี่ยก็ปฏิบัติภารกิจนะครับ
อ่าวันนี้เยอะจริงๆวันนี้
หลายรูปแบบนะครับ มีอะไรบ้างครับพี่หญิงครับประวัติของกองบินหนึ่งครับ ก็จะไล่มานะครับสำหรับกองบินหนึ่งนะครับย้อนไปตั้งแต่
จะเข้าถ่ายคลิปได้หรือเปล่าเนาะคนเยอะจริงๆวันเด็กวันเด็ก <laughs> วันเด็กแต่ก็เต็มไปด้วยผู้ใหญ่นะครับ <laughs> วันเด็กแห่งชาติแต่ก็เต็มไปด้วยผู้ใหญ่วันนี้
ภาคเหนือของประเทศไทย รวมไปถึงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ครับก็ได้มียุทธการ
เราก็ เอ นี่ฝรั่งครับฝรั่งออกมาครับ แล้วเราจะเข้าไปได้หรือเปล่า โอ้โห ทุกคนมาจับจองพื้นที่รอดูการโชว์เนาะรอดูการโชว์ของ F สิบหก ป๊าดเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ทุกคนนี่ครับ <laughs> นี่ครับ โอ้โห นี่ต้องขึ้นปีนดูนะครับ <laughs> นี่ครับ <laughs> ต้องปีน รถถัง รถหุ้มเกราะครับ <laughs> นี่ครับ ต้องปีนดูนะครับเพราะคนหลายครับ ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติวันนี้ โอ้โหด้านนี้ก็ไปไม่ได้ด้านนี้
ไม่ไม่ไม่ช่วยแล้ว พอไอ้ตอนเดือดร้อนมา
ปีนี้สุดยิ่งใหญ่ปีนี้คนมาแบบโอ้โหพี่น้องเอ้ยนะครับคนมาเป็นแสนนะครับวันนี้นะครับ โอ้โหเข้าไม่ได้ครับนี่หนุ่มน้อยสาวน้อยก็ต้องขี่คอคุณพ่อนะครับ <laughs> รอดู F สิบหก ครับ ป๊าดนี่ครับ นี่ <laughs> โอ้โห เอา เราก็ sorry ไป เราเข้าไปเราเข้าไป เราไปดูด้านต้นทางดีกว่า เครื่องจะมาทางด้านนี้ แต่ตอนถ่ายคลิปก็คงถ่ายไม่ทันนะครับเพราะว่าบินเร็วครับบินไวมากครับ เครื่องบินไวครับ นี่ครับ นี่บ่าวฝรั่งก็มากครับ เป็นเป็นความภาคภูมิใจเนาะของคนไทยทั้งชาติครับ F สิบหก นะครับ โอ้โห <laughs> นี่ครับ เยอะจริงๆ <laughs> มืดฟ้าโมดินจริงๆวันนี้ โอ้โหไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่ให้พ่อขี่คอหน่อยพ่อมองไม่เห็นเครื่องบินเลย
ถ้าปีนี้ไม่เห็นก็อย่าว่ากันเด้อ เอฟ ซี เอาเป็นว่าเรามาชมคนดีกว่าเนาะ <laughs> จะบินหรือยังเอ่ย F สิบหก นะครับ F สิบหก โอ้โหเอา เรามาดูด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็ขับไม่ได้ อยู่ไหนเอ่ย F สิบหก อยู่ไหนเอ่ย ไม่เห็น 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 สงสัยจอดไกลๆเนาะ อ๋ออยู่โน่น เห็นไกลๆเห็นไกลๆนะครับ
ยังมายัง อีกห้านาที
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขี่คอไหม
มองเห็น
ขี่คอไหม
เห็นไกลๆพูนครับ กำลังตั้งลำครับอยู่ที่หัวสนามบินครับ อยู่ไกลๆครับอยู่ไกลๆครับ
อ่ะผมขอถ่ายได้ไหม
นี่ครับ โอ้โห
เขาชาร์จอยู่ ชาร์จเครื่อง เดี๋ยวสตาร์ทจริงรถก็จะเสียงดังมาก
จะบิน สิบสองสามห้า นะครับ สิบสองสามห้า ใกล้หรือยังเอ่ย สิบสองสามห้า
ยังไม่มาเลย ลอง
นี่ทุกคน คนเยอะจริงๆนะครับ โอ้โห นี่ครับ อีกสักครู่ก็จะทำการบินในเวลา สิบสองสามสิบห้า นะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกคนนี่ครับ
ยังไม่มายังไม่มามาเดี๋ยวอุ้ม หนัก มาเดี๋ยวอุ้ม
เห็นไกลๆพูนครับ เอฟ สิบหก นะครับ วันนี้ก็มาโชว์หนึ่งลำเนาะวันนี้นำมาโชว์หนึ่งลำ เอฟ สิบหก นะครับ
ตรงแดงๆ
ยังไม่มายังไม่มา
มาแล้วมาแล้ว
ไหนส่องดูไหมไหนส่องดูไหม
เห็นยัง
飲む
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเอสโอมาแล้วจ้า โอ้มาแล้วไปพันแล้ว
そうだよ。じゃあ毎日練習するんだ。いいみたいなね。
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเอสโอมาแล้วเอสโอ เอสโอมาแล้วจ้า
ไม่ทันไม่ทันเร็วโอ้โห เร็วจริงๆ
โอ้โห โอ้โห เยี่ยวโหแล้วโหดีจังไทย
โอ้โห
โหตายแล้วโหตายแล้วโอ้โห เยี่ยว
ว้าว
โอ้โหโอ้โหตบมาแล้วตบเจอตัวแล้ว
โอ้โหทุกคน นี่ครับคนเยอะจริงๆครับ ถ่ายคลิปก็ยากถ่ายคลิปก็ยากครับทุกคนมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ว้าว
เอ๊
โอ้โห เก่งจริงๆ ถ่ายทำคลิปก็ยากนะครับทุกคน แต่ก็ตื่นเต้นสุดๆครับโอ้โหไม่เห็น เอฟ สิบหก นะครับ เอา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอสหกขอโทษ
ว้าว
เอ๊
โอ้โห โอ้โหสุดยอด
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอฟ สิบหก เอฟ สิบหก
มาแล้วมาแล้ว โอ้โหทุกคน ถึงว่า ข้างบ้านถึงกลัวเนาะ <laughs> โอ้โหแค่เสียงก็กลัวครับนี่ครับ บินไวไวครับ ต่อไปก็ จะลงหรือเปล่า นี่ มาแล้วมาแล้วนี่
อีกครั้งหนึ่ง ใจโย
โอ้โห ทุกคน
โอ้นี่ไงนี่ไงไปไง
ถ่ายที่ไม่ทัน โอ้โห เห็นไกลๆพูดครับ ต่อไปลงหรือเปล่าครับลงหรือเปล่า นี่
ไอโย เอ๊
โอ้โห โอ้ my god เก่งจริงๆ อ๋อ โอ้โหบินสูงครับทุกคน โอ้โห โอ้โห อ๋อสูงจริง
โอ้โหสูงเลยอ่ะ
ๆแม่เจ้า โอ้โห โอ้โห สุดยอดจริงๆ โอ้ โอ้โห
โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห F สิบหก
โอเค สุดยอดจริงๆทุกคน อือหือ
น้ำมันหมด
<laughs> ต่อไปก็น่าจะลงแล้วครับต่อไป
มาแล้วสุดท้าย
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กลับบ้านกลับบ้าน พ่อกลับบ้านเถอะ
นี่ slow slow นี่ สุดยอดนี่ทุกคนนี่ F สิบหก โอ้โห โอ้โห บินสูงมากครับทุกคน โอ้โห ลงลงลงอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย หัวทิ่มเลย อุ้ย ไม่ลงอีกโอ้ จะมาอีกหรือเปล่า หรือว่าไปแล้ว
มองไม่เห็นเอ้ยเห็นละ
นี่มามามานี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ โอ้โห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  โอ้ โอ้โห แนวดิ่งตั้งตรงและก็ควงด้วยทุกคนนี่ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆนี่ โอ้โห โอ้โหถ่ายคลิปก็ยาก <laughs> โอ้โห วันนี้สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆ
ปิด เขาปิดอะไร คือกูดูอยู่
ก็บินกองนะ
น่าจะ
โอ้โห ต่อไปก็น่าจะลงเนาะต่อไป มาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้โห สุดยอดจริงๆวันนี้คุ้มค่าที่เราคอยคุ้มค่าที่มา โอ้โห จะลงหรือเปล่าคราวนี้ ดูแล้วน่าจะลงแล้วลงแล้ว ลง
เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมวิ่งรันเวย์นะ
นี่ ลงแล้ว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  ลง ขอซูมนะครับทุกคน โอ้โห แตะพื้นอย่างนิ่งโอ้โหนี่ทุกคน นี่โอ้ ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหสุดยอดโอ้โห เสียงปรบมือ
ไปเราไปดูตรงนู้นเดี๋ยวเพื่อเจอกัปตัน
สุดยอดสุดยอด F สิบหก นะครับทุกคนนี่ครับคนเต็มครับคุ้มค่าคุ้มค่าคุ้มค่าที่มาคุ้มค่าที่รอคอยครับโอ้โหนี่ครับคนมามืดฟ้าโมเดล วันนี้คือวันนี้คือวันเด็กแห่งชาติวันนี้แต่ก็มีแต่ผู้ใหญ่ <laughs> นี่ครับ โอ้โหสะใจสะใจถึงว่าข้างบ้านถึงได้กลัวเนาะ นี่ครับ โอ้โหมาแบบมืดฟ้าโมดินขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมวันเด็กแห่งชาติแต่มีแต่ผู้ใหญ่ <laughs> บ๊ายบาย ต่อไปจะเป็นกิฟเพนต่อไป
ลูกคนใหญ่คนเล็ก